สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้จะพามาบำรุงเคราฤาษีกันค่ะ พอดีว่าเคราฤาษีที่บ้านเนี่ยสวยมากนะคะ ถ้าใครที่ติดตามช่องของโบเนี่ยจะรู้เลยว่าโบเนี่ยทำเคราฤาษีหรือว่าเลี้ยงเคราฤาษีได้สวยมากนะคะที่โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลามาดูเคราฤาษีกันนะคะ เพื่อนๆเคราฤาษีอะค่ะที่จริงเนี่ยใครปลูกเคราฤาษีนะคะ จะต้องรู้จักธรรมชาติของเคราฤาษีแต่ว่าปัจจุบันนี้โบเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักเคราฤาษีดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเคราฤาษีเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากในช่วงนี้นะคะ ที่จะนำมาปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทีนี้เคราฤาษีเนี่ยค่ะจะนิยมปลูกบริเวณไหนที่จริงเคราฤาษีเนี่ยจะนิยมปลูกในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นสูงนะคะ ปลูกในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นสูงๆค่ะอย่างเช่น บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือว่าใครที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ เพื่อนๆแนะนำให้ทำสแลนให้เขาค่ะเนี่ยค่ะทำสแลนให้เขาเพราะว่าเคราฤาษีเขาต้องการแดดลำไรนะคะโบเคยทำคลิปไว้เยอะแล้วแหละ เขาต้องการแดดลำไรนะคะ แล้วก็ชอบความชื้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ชื้นเราก็ทำการรดน้ำเช้ากับเย็น ช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะรดน้ำให้เขาเพราะว่าเคราฤาษีเนี่ยเขาจะทำการ ดูดซับน้ำนะคะ ดูดซับน้ำจากอากาศเนี่ยค่ะ เขาจะกินน้ำจากอากาศนั่นเองค่ะ โบมองว่าวิธีนี้นะคะเป็นวิธีการที่เหมาะสมกับคนที่ปลูกเคราฤาษีในปริมาณที่น้อยก็คือแบบมีเวลายกลงมาแล้วก็แช่น้ำนะคะ เพราะว่าสูตรที่จะเอาให้ดูวันนี้นะคะ <laughs> ค่อนข้างที่จะต้นทุนสูงจากสูตรอื่นๆที่โบเคยทำซึ่งก็เป็นสูตรที่ได้รับความนิยมนะคะในอินเทอร์เน็ตหรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนก็ทำเหมือนกันค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมน้ำใส่กระมังแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่แค่ครึ่งกระมังก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ขอแค่แบบให้น้ำเนี่ยมันท่วมเคราฤาษีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเอาเคราฤาษีลงมาแช่ในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรที่พูดถึงนะคะ นี่เลยเป็นนมนะคะ ซึ่งจะเป็นนมชนิดไหนก็ได้ค่ะ เป็นนมโรงเรียนพอดีว่าอันนี้นมของเด็กๆนะคะ นมของเด็กๆรู้สึกว่าได้มานานแล้วเขาไม่กินนะคะ จะค่อนไปทางหมดอายุแล้ว เราก็เลยเอามาทำการรดต้นไม้กันไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย ตัด แล้วก็ ใส่ลงไปเลยแล้วกัน โอเค ตัดแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ซึ่งที่จริงโบบอกว่าวิธีนี้โบมองว่าแบบบางครั้งมันก็ค่อนข้างต้นทุนจะแพงเนาะเพราะว่านมกล่องนึงมันก็10 บาทแล้วอะค่ะ แล้วอีกอย่างคือแบบการใส่นมลงไปในน้ำแบบเนี้ยมันเก็บน้ำไว้แบบก็ได้ไม่นานนะ แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังอย่างเงี้ยค่ะ มันเก็บไว้ได้ตลอดอะมันเก็บไว้ได้ค่อนข้างนาน แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะ เอาน้ำที่ผสมนมตัวนี้ค่ะ ไปรดพืชชนิดอื่น นมมันมีสารอาหารที่พืชต้องการนะคะ มันจะทำให้พืชของเราสวยโดยธรรมชาตินะคะโอเค เดี๋ยวโบจะเอาเคราฤาษีของโบลงมาแช่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคราฤาษีของโบนะคะ เดี๋ยวโบจะแช่ลงไปในน้ำนมเลยค่ะ ระหว่างที่แช่นะคะเราก็แช่ลงไปค่ะ แช่ลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีเวลาสักเล็กน้อยนะคะ ก็แช่แบบนี้ไปเลยสักประมาณ10 นาทีก็ได้ หรือว่าใครแบบอยู่ในช่วงสถานการณ์เร่งรีบค่ะ โอ้ยฉันไม่มีเวลาเลยฉันต้องทำงานเช้ากลางวันเย็นอะไรแบบเนี้ย เพื่อนๆก็แช่แบบจุ่มลงไปปุ๊บ แล้วก็เอาขึ้นมาสลัดสลัดปุ๊บ แบบนี้นะ สัก 2-3 รอบนะคะ ถามว่าทำไมจะต้องแบบเขย่าเขย่านะคะ เพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเคราฤาษีของเรามันแบบเส้นมันพันกันนะคะ เส้นมันพันกัน แล้วก็ไม่ได้ถูกสางบ่อยๆ มันจะทำให้เคราฤาษีของเราเนี่ยเจริญเติบโตช้านะ เพราะว่าอะไรธรรมชาติของเคราฤาษีเนี่ย นอกจากที่เคราฤาษีเขาจะชอบน้ำเนาะ เพราะว่าแบบเขาต้องการความชุ่มชื่น เพราะว่าเคราฤาษีเนี่ยจะต้องทำการแบบดูดซับน้ำจากอากาศนะคะ เขายังต้องการแสงแดด แล้วก็ต้องการลมด้วยนะคะ เคราฤาษีจะต้องปลูกในบริเวณที่ แสงแดดส่องถึงอะค่ะ จะปลูกในบริเวณที่แบบ ไม่มีแดดเลยไม่ได้นะ เคราฤาษีเขาจะต้องมีแดด แล้วก็จะต้องมีลมพัดผ่านแบบมีเขาเรียกว่าอะไร อากาศระบายได้สะดวกแบบนี้ค่ะ เคราฤาษีของเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะเพื่อนๆโบก็จะแช่แบบนี้ไปสักประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวโบก็จะเปลี่ยนค่ะ ส่วนมากถ้าเขาปลูกได้สวยๆอะค่ะ สังเกตดูนะคะว่าสภาพแวดล้อมที่เขาปลูกมันจะเหมาะสมมาก 1 ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ 2 มีความชุ่มชื้นตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มีแหล่งน้ำอยู่บริเวณใกล้ๆ มีการระเหยของน้ำตลอดเวลา เคราฤาษีของเขาจะสวยมาก สวยเวอร์ สวยวัง สวยเวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะ สวยแบบเมตร 2 เมตรอย่างเงี้ย โบเคยไปทำคลิปให้ดูนะ สวนสลันวันพรแบบเคราฤาษีสวยมากค่ะ สวยมากๆ แล้วก็ขายในราคา 350 บาท ขายถูกมากนะคะ พี่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาลงมาแช่นะคะ แต่เขาก็เน้นแบบรดน้ำให้มันชุ่มชื่นที่สุดเท่าที่จะชุ่มชื่นได้นะคะ เดี๋ยวโบจะเปลี่ยนช่อละ เนี่ยค่ะ สลัดเขาหน่อย ถ้าใครไม่ได้สลัดก็เอามือสางก็ได้นะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวโบก็จะขอตัวไปแช่เคราฤาษีก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ